สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีในการขอคืนเงินค่าปรับของทาง M-FLOW กันนะครับ ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนการขอจะเป็นยังไงบ้าง และมีกี่วิธีในคลิปนี้เราจะมาอธิบายกันครับสำหรับการคืนเงินค่าปรับของทาง M-FLOW นะครับผมเขาบอกว่าจะคืนเงินค่าปรับให้อัตโนมัตินะครับ ตามช่องทางนะครับที่ได้ชำระค่าปรับเข้ามานะครับ โดยนะครับผมจะชำระคืนให้อัตโนมัติเนี่ยในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมนะครับ โดยนะครับหากท่านชำระผ่านระบบ คิว อาร์ Code มานะครับ จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเดิมที่โอนมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับชำระผ่านทางบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ จะทำการคืนวงเงินเข้าบัตรเดิมที่ชำระมานะฮะอ่ะแต่ในกรณีที่ท่านนะครับผมไม่ได้รับการคืนในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ท่านสามารถที่จะขอคืนได้ผ่านทาง สอง ช่องทางครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ M-FLOW นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผม เมื่อเข้าไปนะครับ ไม่ต้องล็อกอินอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูกระบวนการโต้แย้งค่าธรรมเนียมผ่านทางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกเหตุผลในการโต้แย้งว่าขอคืนเงินนะครับ ตรงนี้แล้วให้ใส่รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการโต้แย้งต่อไปครับ หรือนะครับจะติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า M-FLOW ก็ได้นะครับ มีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปนะครับผมท่านไม่จำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าระบบสมาชิกนะครับ ให้เข้าไปที่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนนะครับ เมนูได้รับหนังสือแจ้งเตือน แล้วเข้าไปที่กระบวนการโต้แย้งค่าธรรมเนียมผ่านทางครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้บอกเหตุผลในการโต้แย้งนะครับ ก็คือทำการขอคืนเงินนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลรถนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เพื่อไปในสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับ หากยังมีข้อสงสัยเพิ่มสามารถโทรสอบถามได้ที่ call center นะครับ หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ครับ หรือทาง ไลน์ Official Account นะครับ แอท เอ็ม โฟลว์ ไทย นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ M-FLOW Thailand นะครับ นั่นเอง โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ